สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย พี บี เอส ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ
ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านการใช้เกรยองมาวาดภาพให้เราได้ชมกันค่ะ
ใช่แล้วครับและศิลปินที่มาเป็นวิทยากรให้กับเรานะครับก็คืออาจารย์สมยศคำแสงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับแล้วเกรยองที่อาจารย์จะวาดวันนี้เนี่ยจะเป็นภาพอะไรเรื่องราวเกี่ยวอะไรครับอาจารย์
เรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตแบบไทยๆหรือเกี่ยวกับ
อืมค่ะ
อืม
พญานาค
พญานาค
ครับ
จะวาดพญานาคให้เราได้ชมกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
เอออาจารย์ครับมาถึงบ้านสอนศิลป์เนี่ยทำไมถึงคิดจะวาดพญานาคครับอาจารย์มีความหมายอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ ผมได้การถ่ายทอด ถ่ายทอดความรู้สึกที่เป็นงาน
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับไทยๆ
ค่ะ
อ๋อ
เกี่ยวกับพญานาค
ครับ
อืมค่ะ
ที่เราพบเห็นตาม เวลาเราเดินเข้าวัด
ใช่ค่ะตรง
ครับ
เราจะเห็นทางทางเข้าอะไรพวกนี้
บันไดใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ
นะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่ามาถ่ายทอดเป็นแนว ใช้เครยองวาดภาพ
ครับอาจารย์
อืมค่ะ
โอเคถ้างั้นตอนนี้ต้องให้อาจารย์
อยากดูแล้วค่ะอาจารย์ขา
แสดงฝีมือให้กับลูกศิษย์อย่างเราสองคนได้ชมเป็นประจักษ์ตาสักทีนะฮะอาจารย์ครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ครับ
อาจารย์สมยศใช้ดินสอวาดเส้นกำหนดตำแหน่งของตัวพญานาคไว้คร่าวๆ ก่อนใช้เกรยองวาดเศียรพญานาคจากทางซ้าย และจัดวางตำแหน่งให้สูงต่ำไม่เท่ากัน เพื่อทำให้ภาพดูน่าสนใจครับ
แล้วอาจารย์มีวิธีการตัดทอนภาพยังไงบ้างเหรอคะ
คือ เวลาเรามองเห็นวัตถุต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราเราจะมองเห็นในสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
หรือ เอ่อมันเป็นการทำให้เราถ่ายทอดความรู้สึก เอ่อที่
อืม
เอ่อที่เรามองเห็นว่าเป็นสาระสำคัญของของงานหรือของสิ่งที่เราประทับใจ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ครับ
อ๋อก็คือว่าเรามองว่าเราชอบตรงส่วนไหนไม่ชอบตรงส่วนไหนแล้วเราก็มาตัดทอนลงบนภาพใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับครับ ครับใช่ครับครับ
เมื่อวาดเศียรพญานาคมาจนถึงฝั่งขวาสุดแล้วนะครับ อาจารย์สมยศก็วาดตัวมกระที่อยู่บริเวณมุมภาพ โดยปล่อยพื้นที่ว่างบริเวณลำตัวพญานาคไว้ ให้ผู้ชมได้จินตนาการครับ
เอ่ออันนี้คือ เอ่อบอกว่าบอกอารมณ์ของคนเขียน
อ๋อ
ถ้าเกิดเราเห็นความสาระของความสาระสำคัญในการ ของรายละเอียดของสิ่งต่างๆเนี่ยเราเรา
ค่ะ
เราก็เขียนอะไรที่ที่ตามเราที่เรามองเห็น
ครับ
อ๋อ
แต่
อาจารย์
ค่ะ
ถ้าเราเราคิดว่ามันไม่สำคัญเราคิดว่าเราก็ปล่อยทิ้งไว้
ปล่อยปล่อยว่างไว้ใช่ไหมคะ
เออเออปล่อยว่างๆไว้ แล้วให้รู้สึกว่าเฮ้ยเอ่อคนคนดูนะได้
อืม
ได้ได้คิดตามได้
ค่ะ
ได้ได้มีจินตนาการที่จะค้นหา
อืม อื
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นอาจารย์สมยศเพิ่มรายละเอียดให้กับเศียรพญานาคและตัวมกระโดยกดเน้นบริเวณปลายเกรยองขณะวาดเพื่อให้ได้น้ำหนักเส้นที่คมชัดและพริ้วไหวครับ
โอ้ยอาจารย์ครับแล้วผมดูอย่างหืมเส้นที่พลิ้วไหวเส้นที่คมเนี่ยอาจารย์มีเทคนิคยังไงอะฮะ
คือ ผมใช้วิธีการ ประยุกต์จากงานที่เป็นแบบแผนดั้งเดิม
อืมค่ะ
ที่เป็นงานไทยประเพณี แล้วผมเอางานไทยประเพณีเนี่ยมามาสร้างสรรค์ต่อโดยการ เป็นมาเอามาทำงาน เป็นแนวของตัวเอง
เป็นตามสไตล์ของอาจารย์เอง
เป็นตามสไตล์ของตัวเอง
ค่ะ
อืมครับ
ท้ายนี้อาจารย์สมยศใช้นิ้วปาดเกลี่ยน้ำหนักเกรยองให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
นะครับเสร็จแล้วนะครับโอ้โหอาจารย์ครับผ้าพญานาคเนี่ยอาจารย์ครับความหมายของเขาคืออะไรครับอาจารย์
เออจริงๆความหมายนี่มันเป็น สะท้อน
ค่ะ
นัยธรรม
อืม
นาคห้าเศียรนี่ก็คือ ขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
เป็นเป็นเปรียบ อุปมาอุปไมยไว้เป็นเหมือนขันธ์ห้าไอตัวมกระตรงนี้ก็เป็นตัวที่กลืนกิน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะในขันธ์ห้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
อ๋อ อืม ค่ะอาจารย์คะกะทิอยากให้อาจารย์ช่วยให้คำแนะนำสำหรับคนที่สนใจการวาดภาพประเภทนี้หน่อยค่ะอาจารย์
ครับอย่างแรกก็คือ มั่นใจ
มั่นใจ
อืมมั่นใจ
ครับ มั่นใจแล้วก็ รัก
มั่นใจแล้วก็รัก
ครับ
ในสิ่งที่จะทำใช่ไหมคะ
ในสิ่งที่จะทำ
อืม
เสร็จแล้วก็ขยัน
ค่ะ
ขยัน
ฝึกซ้อมบ่อย
ครับโอ้โหมั่นใจรักขยันแล้วก็ไม่กลัวที่จะผิดพลาดนะครับ
อืม
ๆใช่ครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
โบราณนั้นเขียนแบนๆสีเรียบๆแล้วตัดเส้น หลังๆมาก็เริ่มใส่น้ำหนักเข้ามา เริ่มเอาสีมาผสมกันกึ่ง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 ให้มีระยะมีน้ำหนักขึ้นดังนั้นงานศิลปะของไทยเรานั้นได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย และสุดท้ายเราเดี๋ยวนี้ได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่ง เลยผสมผสานกลายเป็นศิลปะไทยร่วมสมัย